สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ของทวีคนเดิมสุขุทุกคนครับ วันนี้ชุดสรุปหวยของหลวงปู่พร นะครับนำมาฝากพี่ตอนน้องสู้ขู่สุคนในคลิปที่ นะครับ4หรือว่าชุดที่4เลยพี่น้องเด้อสรุปหวยนะครับถ้าทำเป็นคลิปใหญ่ชุดยาวนะครับมันก็จะยาวเกินไปพี่น้องนะครับแต่ละคลิปก็13 นาทีแล้ว นะครับพี่น้องก็จะเบิ่งบ่จบ นะครับตั้งแต่8 นาทีตรงๆถ้วนๆพี่น้องก็ยังเบิ่งบ่จบอยู่พี่น้อง นะครับส่วนที่มาเฮ็ด15 นาที20 นาที30 นาทีนะครับ30 นาทีก็บ่จบพี่น้องเพราะว่าหลายพี่น้องนะครับขอบคุณอาจารย์ ที่ให้แนวทางทางช่อง YouTube ทวีคนเดิม ได้ตัวเลขดีๆมาลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดไลค์พี่น้องกดแชร์ฝากพี่น้องกดติดตามนำพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่สู่คนนะครับในคลิป สรุปหวยชุดที่4ของหลวงปู่พรและก็หลายๆอาจารย์อยู่ในนี่พี่น้องนะครับหลายๆสำนักที่จะลงให้พี่ให้น้องที่สรุปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือเลขของหลวงปู่พร นะครับงวดประจำที่31ที่ผ่านมาพี่น้องนะครับหลักฐานเก้า DMA มา DMA เก้าพี่น้องนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับหลวงปู่พรเป็นให้11พี่น้องออกที่11เลยพี่น้องเด้อ นี่คือหลักฐานเก่า ของหลวงปู่พรพี่น้องนะครับ เอา หวังว่าพี่น้องคงจะเห็นน้ำกันเพื่อนให้ที่16 11 07 02และก็50พี่น้องข้างบน นะครับเลขออกที่11พี่น้องนะครับเนาะ เอางวดนี้สิเป็นยังไงพี่น้องติดตามเบิ่งพี่น้องติดตามชมน้ำกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเลขหลวงปู่พรไปพี่น้องนะครับจุดงวดประจำวันที่16สิงหาคม2566พี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาแตกที่11นะครับถือเบิดบ้านหนองพงโพดพี่น้อง นะครับบ่ถือตัวผู้บ่ซื้อพี่น้องเพราะว่า11บ่ได้กลับ นะครับซื้อล่าง11ซื้อบน11เพิ่นก็ได้เงินแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้คือปล่อยตองงวดพี่น้องปล่อยตองงวดของหลวงปู่พร หลายตัวเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่าปล่อยตองงวดนะครับเพิ่นยังบ่ทันตัดให้ นะครับตัวตัดก็สิมีต่อไปอีกพี่น้องเนาะใบต่อไปเด้อพี่น้องเด้อใบที่ชุดตัดนะครับก็สิมี10 14 17 22 47แล้วก็16 02แล้วก็06พี่น้อง นี่คือชุดบนของเพิ่นชุดล่างก็คือ04 08 09 07แล้วก็40 50แล้วก็55ได้พี่น้องเด้อ นะครับแคปหน้าจอไว้นี่คือเลขของหลวงปู่พรชุดเต็มชุดใหญ่นะครับติดตามต่องวดให้พี่ให้น้องที่เบิ่งได้ชมเน่ากัน นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาแตกที่11พี่น้องเนาะ หลวงปู่พรก็เข้ามา8 งวด9 งวดพี่น้องประมาณหลุด2 งวด เริ่มเข้ามาอีกแล้วคือเก่าพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ชุดสรุปของเพื่อนพี่น้องนะครับโค้งที่2ของเพื่อนละพี่น้อง นะครับชุดโค้งที่2ของหลวงปู่พร นะครับ เพิ่นให้บนให้ล่างได้พี่น้องเด้อเพิ่นให้3ตัวมานี่คือชุดโค้งที่2ของหลวงปู่พรพี่น้อง951 951 950 950นะครับหลวงปู่ฝันนะครับว่าอยู่แล้วเลขนะครับบ่ไปใส่พี่น้อง51แล้วก็14แล้วก็10พี่น้องนะครับตัวเน้นๆก็คือหาหนึ่งอยู่แล้วว่าสั่นพี่น้อง หลวงปู่พรว่าหาหนึ่งอยู่แน่นอนสั่นอยู่แล้วนะครับผูกไปแล้วไปบ่ได้แล้วพี่น้องนะครับเพิ่นย้ำตลอดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเว้าดูเอาดูพี่น้อง สำหรับเลขของหลวงปู่พร51และก็14 10ตัววงกลมตัวเน้นๆพี่น้อง3ตัวคือ950 950 951 951พี่น้อง นะครับนี่คือเลขของหลวงปู่พรงวดที่ผ่านมาแตกที่11พี่น้อง เข้ามา8งวดติดงวดที่9หลุดงวดที่10หลุดงวดที่11เข้าที่11พี่น้อง นะครับงวดที่12งวดนี้สิเป็นอย่างไรสำหรับเลขของหลวงปู่พรฝากพี่น้องติดตามเบิ่ง หากพี่น้องติดตามชมน้ำกันพี่น้องนะครับให้ก็เล่นใจหลวงปู่พรเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างพี่น้องอาจจะเฮ็ดกำแพงพี่น้องซุ่มประตูโค้งบ่มีนะครับเอาขาดทุนทรัพย์อยู่เด้อพี่น้องเด้อเงินพี่น้องโอนมากกับบ่ซ้ำบ่หลายพี่น้องนะครับบ่พอจะได้เฮ็ดได้สร้างพี่น้องเนาะบางแรงเครียดแรงเกจากพี่จากน้องสู่คู่ทุกคนอยากเฮ็ดอยากรวมทำบุญทางวัดหลวงปู่พรหรือวัดทางสามัคคีชัยบ้านหนองสะเลานะครับเพิ่นกะเฮ็ดสร้างกำแพงคือกันนะครับพี่น้องทักมาหาผมได้เด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณสำหรับสายบุญสู่คู่ทุกคนครับพี่น้อง ไปต่อไปนี่ครับพี่น้องนะครับไปต่อวัด บ้านน้อยนะครับหลวงปู่วัดบ้านน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่หลวงปู่เลขหลวงปู่วัดบ้านน้อยพี่น้องเพิ่นให้456 456แล้วก็789 789 707 707นะครับแล้วก็019 012 012แล้วก็37นะครับแล้วก็87 84นะครับแล้วก็59 06แล้วก็47พี่น้องนี่คือเลขของหลวงปู่วัดบ้านน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับหัวร้อนก้อนเนี่ยเพิ่นก็แตกที่53นะครับแตกอยู่พี่น้องนะครับแตกหลุดแตกหลุดนะครับ มีแตกมีหลุดมีแตกมีหลุดนะครับแต่ว่าก็บ่ต่อเนื่อง นะครับก็เข้าแน่หลุดแน่ธรรมดาพี่น้องเลขคำนวณเลขสูตรนะพี่น้องเนาะแต่ว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจคงบ่ได้ว่าให้กันพี่น้องนะครับมักก็ค่อยไปจัดขัดก็ค่อยไปผ่านพี่น้อง บ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้องเนาะ เอาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อนะครับบ่ว่าอาจารย์ใดเป็นเพียงสูตรคำนวณพี่น้องนะครับนำมาฝากพี่ต่อน้องสุขุทุกคน ต่อมาหลวงปู่ภูเวียงพี่น้องนะครับเลขหลวงปู่ภูเวียงนะครับฉายาเพิ่นนะครับเพิ่นอยู่ในภูในเขาเพิ่นละพี่น้องแต่ว่าฉายาเพิ่นเป็นหลวงปู่ภูเวียงพี่น้องนะครับให้ลงฉายาสั้น นะครับเพิ่นให้มาที่7กับ0ข้างบนพี่น้องข้างบนข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อวิ่ง7วิ่ง0ให้7 1 1 7 7 4 4 7 7 3 3 7 7 5 5 7 2 0 2 0 0 2 0 2 2 0 5 0 0 5 0 6 6 0 0 9 9 0 0 8 8 0พี่น้อง นะครับตัวนี้นี่คือ70 75 05 09พี่น้องนะครับฝากพี่ฝากน้องสู้ขุดก้นมักคอยไปจัดนะครับขัดคอยไปผ่านได้พี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องนะครับเงินทองอยู่ในกระเป๋าของท่านบ่มีสามบ่มีผู้ที่จะไปจกเงินทองของท่านทำให้ซื้อได้พี่น้องนอกจากท่านจะไปซื้อเอง นะครับ พี่น้องคงเข้าอกเข้าใจกันพี่น้องเนาะ ก็สู่กันฟัง นะครับวันประจำที่16สิงหาคมนะครับสายด่วนกทมงวดที่ผ่านมาให้วิ่งที่3เข่าเต็มๆพี่น้องเม็ดเดียว วิ่งที่3พี่น้องงวดนี้เพิ่นให้วิ่งเม็ดเดียว7นะครับ7557 7117แล้วก็7447พี่น้องนี่คือสายด่วนกทมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดก่อนเห็นให้วิ่งที่3พี่น้องเลขเข้าที่53ตรงๆวันนี้ให้วิ่งที่7ฟัน75ฟัน71แล้วก็ตัวกันตัวรองก็คือ73 74พี่น้อง74เด้อพี่น้องเด้อ นะครับหวังว่าพี่น้องคงจะแคปหน้าจอไว้นะครับแคปไว้พี่น้องนะครับสำหรับสายด่วนกทมนะครับเลขวิ่งเพิ่นกะบ่เคยหลุดพี่น้องนะครับเม็ดเดียวหางเดียวแข็งๆพี่น้องเน้นที่75 71 74พี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาให้วิ่งที่3เม็ดเดียวนะครับเข่าที่53ตรงๆสำหรับสายด่วนกทมพี่น้องเนาะ ไปต่อบัดนี้พี่น้องนะครับไปต่อเลขยายน้อยทางอำเภอชุมแพพี่น้องนะครับเลขยายน้อยทางอำเภอชุมแพนะครับยังติดตามอยู่อีก2ท่าน2คนเด้อที่เพิ่นโทรมายังบ่ทันไปติดตามให้ทางอำเภอชุมแพนะครับสำหรับ FC ของทวีคนเดิมนะครับเพิ่นโทรมาถามข่าวนะครับหลากหลายเลี้ยงหลายเล่าแล้วก็พร้อมที่จะให้ตัวเลขนะครับแต่ว่าท่านไปติดตามให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันได้เอาตัวเลขแนวทาง แม่น้อยคนชุมแพมาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนี่คืองวดประจำที่16สิงหาคม 2566พี่น้องนะครับวิ่ง3บน นะครับ35 39 36และก็38พี่น้องนะครับสำหรับข้างล่างวิ่ง7ล่าง70เม็ดเดียว71 74 75วงกลมที่70สำหรับข้างบนวงกลมที่35เลยพี่น้องเด้อเอานี่คือเลขของแม่ยายน้อยทางอำเภอชุมแพ นำมาตอนพี่ตอนน้องฝากป้าฝากลุงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมักค่อยไปจัดไปขัดก็ค่อยไปผ่านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับไปต่อเร็วๆแน่พี่น้องนะครับเพราะว่าเก็บจากทำคลิปนี้แล้วสิเดินทางไปหาคุณแม่หนอมคนดงเฮงทางบ้านโคกสูงอำเภอชุมแพหรือว่าเจ้ เจ๊หอม เจ๊หอมนะพี่น้องเจ๊หอมหรือแม่หนอมเจ๊หอมกับแม่หนอมพี่น้องทางโคกสูงนะครับหลังจากทำคลิปนี้จบพี่น้องจะเดินทางไปพุ่นแล้วก็จะลงคลิปเลขสรุปหวยความฝัน3ตัวชุดพิเศษของทวีคนเดิมนะครับที่พี่น้องติดตามรอคอยถ่ามาโดนหลายมือพี่น้อง นะครับ เอาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องนะครับถ่ายคลิปนะครับเลขแม่ยายสร้อยทางอำเภอประทายจังหวัด โคราชพี่น้องเด้ออันนี้ล่ะพี่น้องบ้านอีลุ่มดอนมั่นหรือบ้านขี้เหล็กพี่น้อง นะครับเพิ่นให้แนวทางมากก็คือ นะครับงวดที่ผ่านมาแตกที่53ตรงๆงวดที่ผ่านมาเข้า53ตรงๆสำหรับเลขของแม่ยายสร้อยทางอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาพี่น้อง นะครับงวดนี้เพิ่นให้ บนให้ล่างมากก็คือ3ตัวเค็งๆเลยพี่น้องนะครับ3ตัวเค็งๆเลยพี่น้องมักพี่น้องคอยไปจัดไปซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันได้พี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นแตกที่53ตรงๆนะครับงวดนี้เพิ่นให้ที่750 750พี่น้อง นะครับ2ตัวก็คือ7557 7007 5005ตัวเน้นคือ7557แล้วก็5005ได้พี่น้องเด้อเอาฝากพี่ฝากน้องสู้ขู่ทนแคปหน้าจอไว้สำหรับเลขของแม่ยายสร้อยทางอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาบ้านอีลุ่มดอนมั่นบ้านขี้เหล็กพี่น้องนะครับฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่สุคนพิจารณาเบิงนะครับมักก็ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อทางช่องบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง FC ของทวีคนเดิมตลอดไปพี่น้องนะครับเฮงๆปังๆวันประจำวันที่16สิงหาคมกับเป่าตุงๆเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายเด้อพี่น้องเด้อนะครับฮักกันแพ่งกันอย่าถิ่มอย่าป่าลูกหลานไปข้างทางพี่น้องนะครับสำหรับคลิป สรุปหวยชุดที่4นะครับลงให้พี่ให้น้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะไปติดตามคุณแม่หนอมคุณดวงเฮง ทางบ้านโคกสูงสัมพันธ์พี่น้องนะครับเราก็จะต่อเลขความฝันสรุปโค้งสุดท้ายของทวีคนเดิมนะครับพี่น้องติดตามรอคอยถ้ามาโดนพี่น้องนะครับจะลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันต่อเนื่องกันเลยนะครับหลังจากจบแล้วสำหรับช่วงแรกที่เดินทางเข้าอำเภอ เข้าจังหวัดขอนแก่นสารคามอีกครั้งรอบหนึ่งพี่น้องนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่16หมอนัดนะครับอยู่ทางโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นพี่น้องเบิ่งบาดเบิ่งแผล นะครับแล้วก็ จะเสี่ยงโชคแล้วก็เฮ็ดบุญสังฆทานให้พ่อกับแม่อยู่ทางวัดหนองแวงอารามหลวงขอนแก่นพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังของทวีคนเดิมตลอดไปพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บอย่าจะได้ความไข้อย่าจะได้มีมาพี่น้องสวัสดีครับ